ปิยฉัตรกรุณานนท์มาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ Thai PBS ของเราก็เป็นหนึ่งใน 25 จุดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในกรุงเทพมหานครบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะแต่ภารกิจของศูนย์ประสานฉุกเฉิน Thai PBS สู้โควิด -19 ยังคงดำเนินต่อไปค่ะใครที่ต้องการขอความช่วยเหลือรอเตียงรอแพทย์รอรถนะคะหรือว่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการพักอาศัยการกักตัวอยู่ในขณะที่สถานการณ์เป็นเช่นนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ 027902111 ค่ะหรือ Line ID ของเราแอดไลน์มาได้นะคะคือแอดร้องทุกข์ Thai PBS เว็บไซต์ในการกรอกข้อมูลจะร่วมบริจาคต่างๆส่งข้อมูลมาก่อนขอความช่วยเหลือก็ได้ www.thaipbs.or.th/covid19service นะคะมาสรุปยอดบัญชีบริจาคมูลนิธิ Thai PBS ในโครงการชุมชนเมืองต้องรอดปากท้องต้องอิ่มกันค่ะเมื่อวานนี้นะคะยอดรวมตอน 17 นาฬิกาก็คือ 5 โมงเย็นเนี่ยนะคะ ยอดรวมอยู่ที่ 4,820,182 บาทกับอีก 15 สตางค์ขอขอบพระคุณทุกน้ำจิตน้ำใจของคนไทยนะคะที่ยังคงสมทบทุนนำเงินมามอบให้กับมูลนิธิ Thai PBS ในการนำไปซื้อข้าวของให้กับคนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 โดยเฉพาะชุมชนเมืองค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะเมื่อวานนี้เรามีหน่วยความร่วมมือในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 กรุงเทพมหานครหอการค้าไทย ไทยพีบีเอส ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะคะก็มีคนลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมากเมื่อวานนี้เราฉีดวัคซีนกันไป 535 โดสค่ะ ดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะวันแรกของการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ Thai PBS เมื่อวานนี้มีประชาชนอายุตั้งแต่ 18-59 ปีเข้ารับบริการค่ะอย่างชายคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับวัคซีนก็ให้ข้อมูลว่าเพิ่งทราบยี่ห้อวัคซีนที่จะได้ฉีดจากเว็บไซต์ไทยร่วมใจนี่นะคะโดยก่อนหน้าก็คาดว่าจะได้ฉีดยี่ห้อซีโนแวคก็ไปหาข้อมูลมาส่วนหนึ่งแต่พอมาถึงได้ฉีดแอสตราเซเนกานี่ก็ทำให้เบาใจเพราะว่ามั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีน ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะเธอก็เลือกลงทะเบียนหน่วยฉีดวัคซีนที่ Thai PBS ของเราเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าอยู่ในเขตหลักสี่นะคะก็คงจะใกล้บ้านแล้วก็เชื่อมั่นในระบบการจัดการพร้อมฝากให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะส่วนภารกิจของศูนย์ประสานฉุกเฉิน Thai PBS สู้โควิด -19 ในโครงการชุมชนเมืองต้องรอดปากท้องต้องอิ่มมีการลงพื้นที่นำถุงยังชีพไปบริจาคให้กับหลายชุมชนค่ะอันได้แก่ชุมชนคลองลำชะล่าอยู่ถนนรามอินทราเขตบางเขน หมู่บ้านเอื้ออาทรหลังคาเขียวอยู่เขตหนองจอกนะคะชุมชนดารูคารอตอยู่เขตหนองจอกชุมชนริมทางรถไฟวัดดวงแข เขตปทุมวันชุมชนตรอกข้าวเม่าเขตบางกอกน้อยแล้วก็ชุมชนบางตลาดพัฒนา 3 อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะส่วนผู้ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชุมชนยังคงสามารถนำสิ่งของจำเป็นมาบริจาคได้ที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ของเราอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครค่ะหรือจะร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีมูลนิธิองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยเลขที่บัญชีนะคะก็คือ 071 015 6235 เป็นธนาคารกรุงไทยสาขาการปิโตรเลียมนะคะประเภทบัญชีออมทรัพย์เนี่ยก็ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะนำไปซื้อข้าวของมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ด้านนางสาวออนอนงขาวบุปผาท่านเป็นเลขานุการบริหารบริษัทบุญรอดบริเวอรี่จำกัดนะคะมีการมอบน้ำดื่ม 1,200 แพ็คหรือ 14,400 ขวดและข้าวกล่องอีก 300 กล่องค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานณจุดฉีดวัคซีนที่ไทย PBS ของเรานะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งใน 25 จุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้นางพันนินีนันทพานิชท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนได้นำอาหารสำเร็จรูป 350 กล่องมามอบให้เพื่อสนับสนุนทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ด้วยเช่นกันนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ที่มาร่วมบริจาคมาร่วมเป็นสะพานบุญให้กับหน่วยฉีดวัคซีนไทย PBS นะคะเราจะยังคงดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ยาวเรื่อยไปนะคะก็สอบถามติดต่อมาได้นะคะที่ 02 790 2111 ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูบรรยากาศนอกกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะคือเมื่อวานนี้เป็นข่าวเป็นคราวเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะค่ะร้องทุกข์บอกว่ามีการลงทะเบียนกับทางโรงพยาบาลแล้วกับหน่วยฉีดวัคซีนแล้วนะว่าจะไปฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้แต่ปรากฏว่าพอไปถึงไม่มีรายชื่อมันเสียความรู้สึกเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองต้องออกมาชี้แจงกันเลยล่ะค่ะ ถือเป็นความทุกข์ใจของคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะที่โรงพยาบาลอ่างทองซึ่งเป็นสถานที่คิกออฟในการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้ที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนกันโดยทางโรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยเขาจัดจุดฉีดวัคซีนไว้ที่อาคารอำนวยการชั้น 7 ห้องประชุมรัตนสิริวิไล โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยนะคะก็ท่ามกลางการตรวจสอบการคัดกรองการฉีดวัคซีนอย่างเคร่งครัดมีคนตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าฉีดตั้งแต่ชั้นล่างเพื่อไม่ให้ปริมาณของผู้คนหนาแน่นจนเกินไปโดยจากการตรวจสอบนี่พบว่านอกจากกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีและกลุ่มโรค 7 โรคแล้วนี่นะคะ ก็ยังมีกลุ่มพิเศษที่จัดจุดฉีดวัคซีนแยกไปอีกจุดหนึ่งนะคะเมื่อสอบถามก็ปรากฏว่าจุดนี้เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนกับหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งไว้ถือว่าจะได้รับการจัดสรรเป็นกรณีพิเศษ นายอุดมแจ่มปัญญาอายุ 67 ปีเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดอ่างทองค่ะเขาลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอ่างทองนี่แหละแล้วก็มีการโทรศัพท์นัดหมายกันแล้วนะว่ามาฉีดวัคซีนวันนี้วันนี้นะคะเขาก็เดินทางมาฉีดแต่ปรากฏว่าพอมาถึงไม่มีชื่อซะอย่างนั้นแล้วก็เช่นเดียวกันกับอีกหลายๆคนต้องผิดหวังกลับไปแม้จะมีการโทรศัพท์ยืนยันการฉีดแล้วก็ตามนี่จึงเป็นทำให้ เกิดกระแสเรียกร้องนะคะว่าการบริหารจัดการเป็นยังไงกันแน่นะคะฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แต่เปิดวันแรกเลยครับ แล้วโทรบอกให้ผม
อืม
ว่าให้มาฉีดวันที่7 8 โมงให้มา
อ่า
แต่มาปรากฏว่าวันนี้ ไม่ได้ฉีดครับไม่มีรายชื่อ แล้วลงห้องลงชื่อไว้ที่ห้องประชาสัมพันธ์คนที่2
อืม
ครับ แล้วปรากฏมาวันนี้ไม่ได้ฉีดไม่มีรายชื่อ ไปดึงจากอะไรหมอพร้อมมา แต่คนที่มาลงชื่อที่โรงพยาบาลไม่ได้ฉีดครับ หลายคนกลับหลายคนแล้ว
อืม
เสียความรู้สึกครับ
อืม
มันยังไงกันแน่หรือว่าเส้นใครเส้นมันหรือเปล่า
อืม
เป็นด่านหน้าด้วยครับ ผมเป็นกู้ภัยแล้วก็รับส่งคนป่วยประจำโรงพยาบาลก็เรียกใช้ รับส่งคนป่วยประจำโรงพยาบาลอ่างทองเนี่ย
อืม
แล้วผมไม่พวกกู้ภัยนี่ไม่ใช่ด่านหน้าหรือไง
อยากให้ตรวจสอบไหมพี่
ลองตรวจสอบกันหน่อยสิครับ
ก็ต้องตรวจสอบกันเนี่ยนะคะด้านนายขจรเกียรติรักพานิชมณีท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็พูดถึงกรณีนี้เลยนะคะบอกว่าการฉีดวัคซีนจุดนี้เนี่ยเป็นวัคซีนที่เหลือจากการฉีดครั้งก่อนผู้ที่เข้าฉีดในวันนี้เป็นผู้ที่เข้าลงทะเบียนในหมอพร้อมส่วนอีกกลุ่มเป็นวัคซีนซิโนแวคที่เหลืออยู่ 39 โดสจึงจัดสรรฉีดให้กับกลุ่มสื่อมวลชนในจังหวัดที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าผู้สื่อข่าวนั้นต้องตระเวนไปทำข่าวอาจจะติดเชื้อโควิด -19 ได้เอาฟังเสียงผู้ว่าอ่างทองค่ะ
เดือนมิถุนาเนี่ยหมอพร้อมในระบบเนี่ย 12,000 คนลงทะเบียนกับเจ้าที่เนี่ย 18,000 แต่วันนี้เนื่องจากวัคซีนเนี่ยมีการเอาไปใช้ในที่ที่มีความจำเป็นกว่า ก็เลยได้มาประมาณ 5,000 โดสเนี่ยก็จะได้เอาคนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมมาก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามีพอมีเหลือหรือมีส่งมาเพิ่ม ค่อยเอาคนที่ลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่มา นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่ลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกส่วนหนึ่งฮะ
สำหรับการฉีดวัคซีนที่จังหวัดอ่างทองนะคะได้รับการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกามาจำนวน 5,000 โดสและกระจายวัคซีนไปยังอำเภอต่างๆ 7 อำเภอด้วยกันจากผู้ที่ลงทะเบียนไว้ในแอปพลิเคชันหมอพร้อมและในส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องรอการจัดสรรวัคซีนจากรัฐบาลเพื่อจะดำเนินการฉีดต่อไปนะคะ กรณีนี้ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะเพราะว่ายังต้องมีการฉีดวัคซีนอีกหลายวันบทเรียนนั้นก็คือการบริหารจัดการค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะเป็นคนแก่คนเฒ่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเดินทางไปถึงปุ๊บอ้าวไม่มีรายชื่อมีความผิดพลาดนะลงทะเบียนแล้วเอ๊ะทำไมไม่ได้ฉีดไหนๆก็มีการโทรศัพท์แล้วด้วยนะคะอันนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยแล้วก็เป็นการเสียเวลาดังนั้นถือว่าเป็นบทเรียนในการบริหารจัดการเรื่องของการจัดระเบียบการฉีดวัคซีนในวันต่อๆไปเลยล่ะค่ะ เรื่องต่อไปไปกันที่จังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ชาวบ้านที่สงขลาเนี่ยกำลังกังวลใจเพราะว่าเดี๋ยว 14 มิถุนายนจะมีกำหนดเปิดเทอมใช่ไหมคะในขณะที่สถานการณ์โควิดที่สงขลาก็ยังไม่ดีขึ้นชาวบ้านจึงอยากจะให้มีการเลื่อนการเปิดเทอมออกไปก่อนมาดูเรื่องนี้กันค่ะ สถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดสงขลาตอนนี้นะคะยังคงมีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มอย่างต่อเนื่องทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว 2,013 คนนะในวันนี้เนี่ยนะคะที่สงขลาเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีผู้ป่วยติดเชื้อหลายกลุ่มหลายคลัสเตอร์เลยค่ะโดยแพร่ระบาดไปในกลุ่มเด็กและก็เยาวชนรวมถึงชุมชนมากขึ้นสร้างความกังวลใจต่อการเตรียมที่จะเปิดเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะคะเพราะประชาชนเขาก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีคลัสเตอร์ในกลุ่มนักเรียนในกลุ่มลูกหลานหรือเปล่าโดยทางเครือข่ายภาคประชาชนหลายกลุ่มก็เตรียมหารือกันค่ะเพื่อจะยื่นข้อเรียกร้องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเลยว่าขอให้เลื่อนการเปิดเรียนออกไปก่อนดีไหมเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในกลุ่มนักเรียนเมื่อวานนี้นะคะก็พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อในกลุ่มเยาวชนกลุ่มร้านอาหารย่านการค้าชุมชนรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมแล้วนอกจากนั้นยังพบว่ากลุ่มบ่อนการพนันและยาเสพติดพืชกระท่อมก็มีนะเป็นกลุ่มที่ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่นะคะโดยทางจังหวัดเนี่ยก็บอกว่าเป็นบ่อนลอยนะเป็นการรวมตัวกันเล่นพนันกันเองซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขกำลังเร่งรัดสอบสวนอยู่เลยนะคะโอ้โหเริ่มมีคลัสเตอร์ในหลายกลุ่มละที่จังหวัดสงขลา วันนี้วันที่ 8 มิถุนายนนะคะเดี๋ยวดูกันว่าจะมีการเรียกร้องจนนำไปสู่การ เลื่อนเปิดเทอม หลังจาก 14 มิถุนายนหรือไม่นะคะที่จังหวัดสงขลาก็ติดตามกันต่อไปนะคะ จากเรื่องของโควิด มาดูอีกหนึ่งโรคระบาดในสัตว์ที่ก็น่าจับตาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะเป็นความทุกข์ใจของเกษตรกรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะมีโรคระบาดในหมูนะคะก็คือเขาเรียกว่าโรคเชื้อไวรัสเพิร์สค่ะ ทำให้หมูตายยกคอกเลยนะคะเอาเรื่องนี้น่าสนใจมาดูกันค่ะ นายโกมินคนชมค่ะขออภัยนายโกมินคนชมนะคะอายุ 31 ปีและนางสาวธิติมาไซพวงโพอายุ 29 ปีนะคะเป็นชาวเมืองกาญจนบุรีคือสองสามีภรรยานี้เนี่ยเป็นเจ้าของคอกหมูเขาพาไปดูหมูที่ยังเหลืออยู่ในคอกเพียงแค่ 5 ตัวเท่านั้นหลังจากที่สั่งซื้อจากฟาร์มทาง Facebook มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะวางเงินมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ2 วันทางฟาร์มเอาหมูมาส่งนะคะทีนี้หมูที่เอามาส่งเนี่ยยังไม่ได้ลงจากรถบรรทุกเลยนะก็พบว่าหมูเริ่มตายตั้งแต่ใส่ลงไปในคอกเนี่ยนะคะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหมูมันอาจจะไม่ชินกับอากาศที่ร้อนมากหรือเปล่าก็เลยไปเปลี่ยนเพิ่มจำนวนหมูให้ครบนะตามข้อตกลงแต่ปัญหาคือหมูก็ยังทยอยตายทุกวันเลยค่ะมีอยู่วันหนึ่งสองสามีภรรยานี้บอกว่าหมูตายพร้อมกันเกือบ 20 ตัวไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะคะทั้งสองก็เลยเดินทางไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเพื่อให้ช่วยตรวจสอบว่าหมูที่ตายเนี่ยเป็นเพราะอะไรสุดท้ายค่ะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าหมูที่ตายนั้นติดเชื้อไวรัสเพิร์สค่ะซึ่งกำลังระบาดกับหมูในขณะนี้นะคะสองคนนี้ก็เลยต้องการที่จะได้เอกสารเพื่อยืนยันว่าหมูที่ติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่ติดเชื้อในข้อกของตัวเองนะมันติดเชื้อมาจากฟาร์มที่สั่งซื้อทาง Facebook จากจังหวัดราชบุรีอยากให้เจ้าของฟาร์มเนี่ยดูแลรับผิดชอบแล้วก็ตรวจสอบหน่อยนะคะเพราะว่าก็เลี้ยงหมูกันมา10 ปีเนี่ยนะแล้วก็ ไม่เคยมีปัญหาแต่พอสั่งซื้อทาง Facebook เนี่ยค่ะสุดท้ายหมูมาตายยกคอกแบบนี้สูญเงินที่ลงทุนในพริบตาเลยค่ะ
เริ่มตาย เช้าแรก4 ตัว 5 ตัว แล้วก็ตายเรื่อยทุกเช้าทุกคืนเริ่มตั้งแต่4 5มันจะมีวันที่12 13ครับที่ว่าตายเยอะ10 20 ตัวเลยครับ และหลังจากนั้นก็ทยอยตายมาเรื่อย4 ตัว 3 ตัวตายเรื่อยทุกวันเลยครับ ยันทุกวันนี้จนวันนี้ก็ยังตายอยู่ครับ ตอนนี้เหลือหมูอยู่5 ตัวครับจาก100 ตัวครับ ผมอยากได้ใบเจาะเลือดว่ายืนยันว่าหมูเป็นโรคครับเพื่อที่ผมจะเอาใบ ที่เป็นโรคเนี่ยไปยืนยันกับเจ้าของฟาร์มเขาว่าเป็นโรคมาจากเขาไม่ได้เป็นที่ผมครับผมจะเอาไปเคลมหมูใหม่ครับ
ก็เป็นปัญหานะคือไม่ใช่เรื่องของโรคระบาดอย่างเดียวแต่ว่าเป็นปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจนะเรื่องการลงทุนกันด้วยค่ะเขาบอกว่าเชื้อไวรัสเพิร์สเนี่ยค่ะหากลงปอดจะรุนแรงทำให้หมูล้มตายอย่างรวดเร็วแล้วก็โรคไวรัสเพิร์สเนี่ยยังระบาดได้ในละแวกใกล้เคียงรัศมีไม่ต่ำกว่า5 กิโลเมตรอีกด้วยนะคะอ้าวเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเป็นโรคที่ต้องระมัดระวังกันมากแค่ไหนในกลุ่มปศุสัตว์ผู้เลี้ยงหมูนะเดี๋ยวเราพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์นะคะท่านผอ.บุญยกฤษปิ่นประสงค์ค่ะผอ.บุญยกฤษคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปิยศักดิ์ครับผม
ค่ะ
ครับ
โรคระบาดในหมูที่ชื่อว่าไวรัสเพิร์สนี้เนี่ยนะคะมันมีที่มาเป็นยังไงคะมันเป็นโรคใหม่หรือว่าโรคที่เป็นมานานแล้วอะไรยังไงขอความรู้หน่อยค่ะท่านผอ.
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วในไทยก็เจอกันมาตั้งแต่ หลังแต่นะครับเพราะโรคนี้พบในสหรัฐในปี 2530 นะครับแล้วก็มีแพร่ระบาดเข้าไปในยุโรปมี เข้ามาในประเทศไทยก็อยู่จนพบในปีประมาณปี 38 ในไทยนะครับเพราะว่าเรามีการสั่งพ่อพันธุ์สั่งแม่พันธุ์เข้ามาหรือสั่งน้ำเชื้อเข้ามานะครับโรคนี้ก็เป็นเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับในเราพบอยู่ในหมูนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถ ขับเชื้อออกมาจากทางตัวสัตว์เนี่ยได้ทั้งในส่วนของอุจจาระปัสสาวะและในส่วนของน้ำเชื้อต่างๆสิ่งคัดหลั่งต่างๆนะครับแล้วก็แพร่ไปยังตัวอื่นได้ในการสัมผัสหรือการกินหรือการผสมพันธุ์ต่างๆนะครับ
อืม อ๋อค่ะติดจากหมูไปสู่คนได้ไหมเนี่ยคะ
อ๋อโรคนี้เป็นโรคที่พบเฉพาะในสุกรนะครับในหมูของเราจะไม่ติดในคนครับจะให้ยืนยันนะครับว่าไม่มีการติดในคนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วเราจะหยุดการแพร่ระบาดนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันก็ซ้ำเติมเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูอยู่ตอนนี้ถ้ามันกระจายกันไปในหลายๆพื้นที่เนี่ยเราจะทำยังไงกันดีคะท่านผอ.
คือจริงๆแล้ว ในกรณีตรงนี้อยากให้ทางสื่อไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือโทรทัศน์นะครับในเรื่องของการ ที่ อาจจะช่วยกระจายข้อมูลว่าการสั่งซื้อทาง Facebook ก็ดีทาง เราเห็นในไลน์หรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาสัตว์ที่มีอาการป่วยแต่คือมีการติดเชื้อแต่ยังไม่แสดงอาการ
อื
เข้ามาแล้วก็มาขายในราคาถูกโดยไปซื้อจากฟาร์มที่ป่วยหรือว่าป่วยแล้วก็คัดตัวดีๆออกไปแล้วมาขายเพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามแจ้งทางบริษัทนะครับให้ทราบว่า
ม
มีการเคลื่อนย้ายสัตว์เข้ามาในพื้นที่เพราะว่า พอสมมติว่าถ้ามีฟาร์มอยู่ฟาร์มหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนบ้านเอา หมูเข้ามาเลี้ยงโดยไม่บอกกล่าวทางปศุสัตว์ เอาโรคเข้ามาเสร็จมันจะกระจายมาหาตัวฟาร์มท่านได้ครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะในกรณีที่สองสามีภรรยาเนี่ยเขาไปสั่งซื้อหมูทาง Facebook นะคะที่จังหวัดราชบุรีแล้วถ้ามีการสอบสวนเนี่ยว่าอ้าวคุณรู้ว่าหมูป่วยนะแล้วก็เอามาขายในราคาถูกอะไรแบบนี้ถือว่ามีความผิดนะคะ มีความผิดในพรบของปศุสัตว์อะไรไหมคะท่านผอ.คะ
คือจริงๆถ้ารู้ว่าป่วยนะครับแล้วไม่แจ้งทางกรมทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ให้ทราบเนี่ย อันนี้ก็ถือมีความผิดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์อยู่แล้วนะครับว่ากรณีพบว่ามีสัตว์ป่วยต้องรีบแจ้งมีการตายเนี่ยจะต้องดำเนินการให้ทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เข้าไปตรวจสอบแล้วก็มีการดำเนินการทำลายสัตว์โดยเร่งด่วนนะครับเพราะว่าโรคนี้มาถึงแม้ว่าจะไม่ติดคนแต่ว่าการแพร่กระจายไปสู่ฟาร์มอื่นเนี่ยรวดเร็วมากแล้วก็ทำให้เกิดความ
อืม อ๋อ
สูญเสียต่อเศรษฐกิจของ
อ๋อ ค่ะ
ประเทศไทยมากครับ
ฟังแล้วก็เหมือนกับว่าผู้ที่ขายหมูเนี่ยนะคะอาจจะมีความผิดพรบโรคระบาดสัตว์เพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นโรคระบาดแล้วคุณไม่ระงับยับยั้งคุณยังเอาไปขายก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายว่าอย่างนั้นเถอะนั้นก็คงจะต้องสืบสวนกันต่อไปนะคะได้ค่ะถือว่าเป็นความรู้ได้อย่างดีเลยถามถึงสถานการณ์ตอนนี้ว่าโรคนี้มันน่ากลัวอย่างไรแล้วเตือนคนที่ประกอบการเลี้ยงหมูยังไงไหมคะท่านผอ.สุดท้ายนี้
นะครับ ครับผม ครับผมครับ จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยมันแพร่ระบาดในหมูในฟาร์มหมูมาระยะหนึ่งแล้วนะครับในประเทศไทยเพราะว่า
อืม
มีการซื้อขายผ่านทางเฟซบุ๊กก็ดีหรือซื้อขายผ่านทางฟาร์มแต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบก่อนเพราะปัจจุบันเนี่ยทางกรมปศุสัตว์โดยท่านอธิบดีเนี่ยได้สั่งการให้ทุกพื้นที่ก่อนจะเคลื่อนย้ายนะครับต้องมีระเบียบในการ ตรวจสัตว์นะครับในการพิจารณาว่าจะเคลื่อนย้ายสัตว์ที่มีสุขภาพดีเท่านั้นไป
อืม อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นไปโรงฆ่าสัตว์ก็ดีหรือจะไปเพื่อการเลี้ยงก็ดีนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการคุ้มครองต่อผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ ถือเป็นความรู้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าเชื้อนี้มันผ่านทางรถทางกระชุที่บรรทุกหมูหรือทางส่วนของผู้ที่มาจับนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นกรณีของการจะนำเอาสัตว์เข้ามาเลี้ยงใหม่นะครับควรจะมีข้อกักไว้ข้างนอกอย่างน้อย ก่อนการเคลื่อนย้ายท่านต้องมีข้อกักไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับพอเคลื่อนย้ายไปปลายทางก็ต้องกักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการเฝ้าสังเกตการอย่างน้อย2
อืม
สัปดาห์นะครับก่อนที่จะนำเข้าฝูง2ก็ต้องซื้อจากแหล่งที่เรารู้ว่ามันมีแหล่ง
ค่ะ
เลี้ยงที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าจาก Facebook เห็นแต่ภาพสวยๆแต่พอมาถึงจริงๆเนี่ยสภาพของสัตว์ไม่ได้เป็นไปตามที่ข้อตกลง
อืม อื
นะครับ
มค่ะ
แล้วก็คนเวลาเราก็ไปเลี้ยงเนี่ยก็อย่าเอาเศษอาหารนะครับที่อยู่ตามร้านอาหารต่างๆถ้าจะเอาไปเลี้ยงหมูก็ต้องมีการต้มให้เดือดก่อนอย่างน้อยสัก15 นาทีถึง20 นาทีนะครับแล้วถึงให้เย็นค่อยไปเลี้ยง
อืม ค่ะ
แล้วกรณีที่เพื่อนบ้านมีการป่วยก็อย่าไป อย่าไปเยี่ยมชมอย่าไปให้เขามาหาเพราะฉะนั้นเวลาที่คนที่จะมาซื้อหมูเราก็ดีเนี่ยให้เขาจอดรถข้างนอกอย่าให้เข้ามาแล้วก็ท่านต้อนหมูของท่านไปคอกที่กักข้างนอกฟาร์มนะครับจะเป็นการป้องกันไม่ให้เอาเชื้อเข้ามาได้เพราะเชื้อจะติดมาจากเสื้อผ้าติดมาจากรองเท้าจากตัวของผู้ที่จะเข้ามาในฟาร์มเรา
อ๋อ ค่ะโอ้ได้ความรู้
ดังนั้นรวมถึงตัวเราด้วยนะครับ
ค่ะ
นะรวมถึงตัวเราด้วยเวลาจะเข้าฟาร์มเนี่ยก็ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรต่างๆให้ดีและไปใช้ชุดที่เฉพาะในฟาร์มครับ
ได้ ค่ะคือต้องรักษาความสะอาดอย่างยิ่งยวดเหมือนกันในการป้องกันโรคระบาดในสัตว์ชนิดนี้นะคะเบื้องต้นต้องขอขอบพระคุณนายสัตวแพทย์บุญยกฤษมากๆเลยได้ความรู้เลยทีเดียวละค่ะใครที่เลี้ยงหมูหรือขายหรือว่าเลี้ยงกันอยู่เนี่ยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านผอ.คะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมครับ
นี่นะคะโอ้ตอนนี้เรามีทั้งโรคติดต่อในคนโรคติดต่อในสัตว์ต้องดูแลเรื่องความสะอาดกันอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะอ้าวป้ายต่อไปมาดูเรื่องสาธารณูปโภคเรื่องใกล้ตัวกันหน่อยค่ะชาวบ้านวังศรีสูบตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์รวมตัวกัน200กว่าคนคัดค้านไม่เอาแพลนปูนในชุมชนค่ะผลจะเป็นอย่างไรดูกันค่ะ ชาวบ้านตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะช่วยกันปิดโปสเตอร์แผ่นป้ายที่เตรียมแสดงข้อความพวกเรากลุ่มชาวบ้านวังศรีสูบขอร่วมใจต่อต้านการก่อสร้างแพลนปูนขอความกรุณาผู้ประกอบการย้ายไปสร้างที่อื่นที่ไกลจากชุมชนชาววังศรีสูบไม่เอาโรงงานแผ่นปูน save ชาววังศรีสูบโรงงานแผ่นปูนออกไปโรงงานแผ่นปูนสร้างมลพิษไม่เอานะอุ้ยเหมือนไปประท้วงเองเลยนะ เนี่ยค่ะเขาก็เอาป้ายไปปิดบริเวณด้านหน้าเลยนะคะที่เป็นสถานที่ก่อสร้างแผ่นปูนของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้บริษัทเขาเตรียมนำดินมาถมไว้เนี่ยแต่หลังจากที่ชาวบ้านทราบเรื่องก็ไม่พอใจกันค่ะก็ร้องเรียนไปยังหลายหน่วยงานจนมาวันนี้มีการทำประชาพิจารณ์นะคะที่วัดใหม่ช่องลมตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ก็มีคน3หมู่บ้านประกอบด้วยหมู่2หมู่3และหมู่16 200กว่าคนเนี่ยค่ะมาร่วมทำประชาพิจารณ์ทำฟังคำชี้แจงจากบริษัทนะคะซึ่งพอบริษัทชี้แจงเสร็จสิ้นกรรมการก็ขอความเห็นจากประชาชนว่าอ้าวควรจะสร้างหรือไม่เห็นด้วยให้ยกมือขึ้นนะคะผลสรุปชาวบ้านก็ยกมือไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากนะคะก็คือไม่ต้องการให้มีการก่อสร้างแพลนปูนเนี่ยค่ะนายสมศักดิ์ครอบครองเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลงิ้วงามก็กล่าวว่าแพลนปูนที่จะมาก่อสร้างเนี่ยมันติดชุมชนมันอยู่กลางหมู่บ้านห่างจากหน่วยงานราชการไม่ถึง100 เมตรด้วยซ้ำติดถนนสาย1045อุตรดิตถ์เขื่อนสิริกิติ์เอกเป็นทางเข้าออกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลงิ้วงามเอกผู้เดือดร้อนผู้ที่รับผลกระทบก็จะเป็นประชาชนที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลรวมถึง6หมู่บ้าน 3,000 กว่าคนนะ ถ้าจะสร้างนี่ก็คงจะต้องผ่านกันหลายด่านแล้วล่ะค่ะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้าน
รวมแล้วก็ประมาณ 3,163 คนนะครับที่มาใช้บริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านวังศรีสุขนะครับก็ซึ่งถ้าโรงงานเกิดขึ้นนะครับก็จะสร้างผลกระทบให้กับคนในชุมชนนะครับ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะมี 1 เรื่องฝุ่น 2 ก็เป็นเรื่องของน้ำเสียนะครับ แล้วก็ 3 เรื่องเสียง 4 เรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าก็จะมี รถนะครับที่บรรทุกหินทรายนะครับที่จะเข้าออกอยู่ตลอดนะครับก็ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ด้านนายพรชัยเอี่ยมพิบูลวัฒนาเจ้าของแพลนปูนก็บอกว่าหลังจากมติที่ประชุมชาวบ้านไม่เห็นด้วยทางบริษัทก็จะไม่ฝืนดำเนินการต่อไปเคารพการตัดสินใจของประชาชนต้องยุติการสร้างนะคะส่วนที่ดินแปลงนี้อาจจะต้องนำไปดำเนินการทำธุรกิจอย่างอื่นแทนโอ้นับว่าเป็นทางออกที่ดีเลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านค่ะ
เกือบ 100% นะครับเขาไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของทางเรา นะครับเราก็เคารพการตัดสินใจกันเพราะเป็นเรื่องของอยู่ในกรอบของเรื่องของกฎหมาย ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร นะครับเพราะว่ามันออกได้ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในเมื่อมันออกส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย นะครับทางเราก็ต้องเคารพ การตัดสินใจของชาวบ้านก็เท่านั้นเอง นะครับ 99% คิดว่าอาจจะไม่เดินในทางนี้เราอาจจะเท่าที่ ไปทำในงานธุรกิจตัวอื่น นะครับผมว่าอันนั้นเป็นทางออกที่เป็นไปได้มาก 100% นะครับ
ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่น่าจะมีการก่อสร้างแพลนปูนนี้แล้วล่ะค่ะนี่ก็เลยเป็นผลแห่งความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะที่มารวมตัวกันคัดค้านนะคนในชุมชนก็จะได้ไม่ต้องแบกภาระปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องเสียงดังปัญหาเรื่องรถปูนขนาดใหญ่วิ่งเข้าออกกันเนี่ยนะคะถือว่าเป็นกรณีของการร่วมด้วยช่วยกันทำประชาพิจารณ์ค่ะเพราะว่าก็ต้องอยู่ด้วยกันในชุมชนแห่งนี้นะคะเอาก็เสียงส่วนใหญ่นะไม่เอาก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ยึดตามนี้กันนะคะคุณผู้ชมเอาป้ายสุดท้ายบอกบุญกันหน่อยค่ะตอนนี้คนที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วเสียชีวิตมีจำนวนมากขึ้นนะคะที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีตอนนี้ขาดโลงเย็นเพื่อรอเผาศพอยู่ค่ะมาดูกันค่ะ ช่วยเหลือกันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้วัดผ่าน ฝากมาบอกบุญหลังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้หลายวัดไม่ได้รับจัดงานหรือว่าประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยนะคะขณะเดียวกันหลายวัดก็ยังประกอบพิธีกรรมให้อยู่แบบครบวงจรด้วยอย่างที่วัดบางม่วงเนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งสุดท้ายที่จะประกอบพิธีกรรมให้กับผู้เสียชีวิตแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเริ่มตั้งแต่ประสานรถตู้ของมูลนิธิวิ่งไปรับศพจนกระทั่งฌาปนกิจศพให้ด้วยนะคะแต่ว่าปริมาณคนเสียชีวิตสูงขึ้นตอนนี้วัดประสบปัญหาขาดโลงเย็นสำหรับพักใส่ศพนะคะ ทางพระสมุบุญเกิดฐานุตโรเจ้าอาวาสวัดบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีบอกว่าตอนนี้มีศพเข้ามาเยอะเลยนะคะโลงที่จะพักใส่ศพเนี่ยมันไม่พอก็เลยอยากจะเชิญชวนญาติโยมใครมีจิตศรัทธาก็ร่วมบุญกันมาตามบัญชีวัดบางม่วงเนี่ยคนละ5 บาท 10 บาทนะทางวัดก็ประสงค์ที่ต้องการโรงเย็น2โรงด้วยกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ขาดแคลนขณะที่ทางวัดจังหวัดเชียงใหม่นะก็ยังขาดแคลนอีก1โรงนะคะทางวัดบางม่วงก็อยากจะแบ่งปันไปให้วัดทางเชียงใหม่ด้วยนะตอนนี้ ใครที่อยากจะสมทบทุนนะคะเราบอกบุญกันเลยนะสมทบทุนซื้อโลงเย็นถวายให้กับวัดบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะติดต่อสอบถามได้ที่ท่านเจ้าอาวาสเลยพระสมุบุญเกิดฐานุตตโรโทร 0991937987 นะคะเรามีเบอร์บัญชีขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจดไม่ได้จำไม่ทันยังไงก็ติดต่อมาได้ที่ช่วงร้องทุกข์ลงป้ายนี้นะคะ02 791 21ขออภัยค่ะ790 2111นะคะตอนนี้บอกทั้งเบอร์บัญชีบอกทั้งเบอร์โทรศัพท์อาจจะสับสนเล็กน้อยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะการทำบุญเนาะไม่ว่าจะทำบุญกับคนเป็นหรือคนตาย ทำได้ทุกที่ทำได้ทุกคนได้บุญเหมือนกันนะคะน้องต๊อบน้องปร่างขา
ครับอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับทุกคนที่ร่วมช่วยเหลือสังคมกับเรานะครับแหมบอกเลขบัญชีซะมึนเลยเหรอครับพี่
ค่ะ โอ้โหบอกทุกวันเลย
เออ
นะคะแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยยังเป็นเบอร์เดิมไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือขอเตียงหรือขอบริจาค
อ่ะ กับ
02 790 2111
อันนี้จำได้ขึ้นใจ
ขึ้นใจจ้ะ
นอนละเมอเป็นเบอร์นี้เลย
ก็บางคืน
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่ยุ้ยไปพักผ่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่ยุ้ยครับ
จ้า ยินดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ